ในแต่ละวันของเรา มีการใส่เสื้อผ้าที่แตกต่างกันไป น้องๆรู้ไหมครับว่าในภาษาอังกฤษเรียกคำเหล่านี้ว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวนี้เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับเสื้อผ้าและการแต่งกายกันครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปกันเลยครับคำที่หนึ่งก็คือ อ่านว่า socks socks แปลว่า ถุงเท้า อันที่สอง shoes shoes แปลว่า รองเท้า อันที่สามก็คือ boots boots ก็คือรองเท้าบูทสามอย่างนี้ก็คือเป็นจำพวกที่อยู่ข้างล่างที่ใส่กับเท้าหมดเลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าสามคำนี้เนี่ยจะมี S อยู่ด้านหลังนะครับก็คือมันจะเป็นของที่เป็นคู่นั่นเองนะครับ ถ้าเราตัด S ข้างหลังออกไปก็จะหมายถึงแค่ข้างเดียวอย่างเช่น socks sock ก็คือถุงเท้าแค่ข้างเดียวนั่นเอง แต่ว่าเวลาเราใส่เนี่ยเราก็ใส่เป็นคู่นะครับ เราจะบอกก็คือหนึ่งถุงเท้าหนึ่งคู่เราจะใช้คำว่า a pair of socks, a pair of shoes หรือ a pair of boots ต่อไปคำต่อไปก็คือ jeans jeans แปลว่า กางเกงยีนคำต่อไปก็คือ trousers trousers แปลว่า กางเกงขายาวคำต่อไปก็คือ pants pants ก็คือกางเกงขายาวเหมือนกันครับ แต่ว่า pants เนี่ยจะใช้ใน American English ส่วน trousers จะเป็น British English ต่อไปอันนี้นะครับก็คือ shorts shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นนะครับคำพวกนี้เนี่ยก็จะหมายถึงพวกกางเกงหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมี s อยู่ข้างหลังนะครับ s เนี่ยเป็นคำของมันเลย ถ้าตัด s ออก มันจะไม่มี มันจะเป็นความหมายอย่างอื่นนะครับ เหตุผลที่มันมี s ก็เพราะว่ากางเกงเนี่ย เราสังเกตว่ามันมีสองข้างนะครับ ดังนั้นมันก็เลยใส่ s ด้านหลังนะครับ เป็นคำของมันเลย สมมุติคำว่า shorts นะครับ ถ้าไม่มีการเติม s เนี่ยก็จะแปลว่าสั้น แต่ถ้าเติม s เข้าไปมันจะกลายเป็นอีกคำหนึ่งเลยก็คือแปลว่ากางเกงขาสั้นนั่นเองครับ ต่อไปคำนี้นะครับ อ่านว่า mittens Mittens นะครับ ด้านหลังจะอ่านเป็นอึนนะครับ จะไม่อ่านว่า mitten นะครับ แปลว่า ถุงมือนะครับ แต่ว่าถุงมือเนี่ย mitten เนี่ยจะเป็นถุงมือที่ 4 นิ้วติดกันนะครับ แบบในภาพนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถุงมือกันหนาวนะครับ ต่อไปอันนี้นะครับเขาเรียกว่า gloves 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 ก็แปลว่าถุงมือนะครับ หรือว่าถุงมือแพทย์นั่นเองครับ ทั้ง 10 คำเหล่านี้ที่เสนอมาในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็นคำศัพท์พวกเสื้อผ้าที่จะเป็น plural นะครับ เป็น plural แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือ glasses glasses นะครับ แว่นตานะครับ มันจะมี es อยู่ข้างหลังเป็น plural นะครับ เนื่องจากว่าแว่นตามันจะมีสองข้างนะครับ มีขายสองข้างดังนั้นเนี่ย มันก็เลยเป็น plural นะครับ แต่ถ้า glass เฉยๆเนี่ยแปลว่าแก้วนะครับ หรือว่าแก้วน้ำแต่ถ้าเป็นแว่นตาเราเติม es เข้าไปข้างหลังกลายเป็น glasses แปลว่าแว่นตานั่นเองครับ ต่อไปมาดูพวกเสื้อนะครับท่อนบนบ้างนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า t-shirt t-shirt แปลว่าเสื้อยืด ส่วนอันนี้นะครับตัดตัว t ออกกลายเป็น shirt shirt แปลว่าเสื้อเชิ้ตต่อไปอันนี้นะครับก็เรียกว่า vest vest แปลว่าเสื้อกล้ามคำต่อไปนะครับ อันนี้ jacket jacket ก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับ ก็คือเสื้อแจ็คเก็ตนั่นเองครับ ส่วนนี้นะครับ อ่านว่า sweater sweater แปลว่าเสื้อกันหนาวนะครับ ต่อไปคำนี้นะครับ อ่านได้สองแบบนะครับก็คือ blouse ตัว z นะครับ หรือ blouse s ข้างหลังนะครับ blouse blouse อ่านได้ทั้งสองแบบเลยนะครับ แปลว่า เสื้อของผู้หญิงคำพวกนี้นะครับก็จะเป็นจำพวกเสื้อหมดเลยนะครับ ต่อไป skirt skirt ก็แปลว่า กระโปรง ต่อไปอันนี้นะครับ ก็คือ dress dress แปลว่าชุด dress นะครับหรือว่าชุดยาวชุดที่เสื้อกับกระโปรงติดกันนะครับ ต่อไปพวกเสื้อผ้าหมดก็มาสู่ข้างบนนะครับ เป็นหมวกนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า cap cap ก็คือหมวกแก๊ปหมวกที่มีส่วนข้างหน้ายื่นออกมานะครับ และอันสุดท้ายอันนี้นะครับก็คือ hat hat ก็คือหมวกทั่วๆไปนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับคำศัพท์เหล่านี้นะครับก็จะเป็นคำศัพท์พวกเสื้อผ้านะครับ ก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็กลับไปใช้นะครับกับนำไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับ